เรื่องเล่าต่อไปนี้ เป็นเรื่องเล่าของคนเฒ่าคนแก่ ที่ได้ถ่ายทอดให้เราได้รับฟังมา โดยเหตุการณ์เกิดขึ้นที่โรงเรียนแห่งหนึ่ง ต้องย้อนกลับไปเมื่อประมาณ 50 ปีก่อน เรื่องราวจะหลอนแค่ไหน เชิญรับชมได้เลยครับณตอนนั้นเจดอยู่ชั้นป.2 จะเรียนอยู่ที่โรงเรียนประจำหมู่บ้าน ซึ่งก็จะมีนักเรียนทั้งหมดอยู่ 4 คน ที่เรียนอยู่ด้วยกันในขณะนั้น ซึ่งก็ล้วนเป็นเพื่อนในหมู่บ้านเดียวกันทั้งหมด ขึ้นชื่อว่าโรงเรียนในชนบทแล้วนั้น ก็จะมีครูทั้งหมดอยู่ 1 คน ที่ทำหน้าที่ทุกอย่างในโรงเรียน ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ไม่แปลกอะไร ที่การศึกษาเมื่อย้อนกลับไป 50 ปีก่อน จะมีนักเรียนและครูน้อยนิดแบบนี้เจดเป็นเด็กที่ตั้งใจเรียน และขยันในการทำงานต่างๆ ถือว่าสนใจในการศึกษาเป็นอย่างมาก นี่จึงทำให้เจดเป็นหัวหน้าห้อง และคอยช่วยเหลือครูต่างๆภายในโรงเรียน จนเป็นที่รักของเพื่อนและครูในโรงเรียนเสมอในห้องจะมีหัวโจกอยู่1คน นั่นคือโต ซึ่งโตจะเป็นเด็กที่ดื้อ มีบุคลิกอ้วนและตัวใหญ่ และชอบทำเป็นหัวหน้าแก๊งอยู่ประจำ จึงทำให้โตเป็นคนที่ออกคำสั่งต่างๆ และจะมีเพื่อนๆคอยทำตามอยู่เสมอในช่วงเที่ยงของวันนั้น ระหว่างที่นักเรียนได้พักกลางวันกัน ก็ได้คุยเล่นผ่อนคลายกันแบบทั่วไป เพื่อรอเวลาเข้าเรียนในช่วงบ่าย ซึ่งโตก็ได้คิดกิจกรรมสนุกๆขึ้นมา และได้นัดหมายกับเพื่อนๆทุกคน ว่าในช่วงวันหยุดวันเสาร์นี้ ให้พวกเรามารวมตัวกันที่โรงเรียนแห่งนี้ ตนจะพาเล่นอะไรสนุกๆที่นี่ในวันหยุดของเด็กๆสมัยนั้น ไม่พากันไปหากุ้งหอยปูปลา ก็จะพากันรวมตัวกันที่โรงเรียน เพื่อมาวิ่งเล่นและเตะฟุตบอลเป็นประจำ ซึ่งก็เป็นเรื่องปกติของเด็กในละแวกนั้นบรรยากาศตอนเลิกเรียนในช่วงเย็น เป็นความรู้สึกที่แสนมีความสุขที่สุด ที่พรุ่งนี้คือวันหยุดเสาร์อาทิตย์ และไม่ต้องตื่นเช้าเพื่อที่จะมาโรงเรียน พรุ่งนี้เจอกันนะเจด เดี๋ยวพาทำอะไรมันๆ ได้ได้ โตได้กำชับกับเจด เพื่อไม่ให้ลืมที่จะมาเจอกันที่โรงเรียน เพราะวันหยุดทุกครั้งที่โตจะชวนไปที่โรงเรียน ก็จะไปเล่นซ่อนแอบหรือไม่ก็เตะฟุตบอล เป็นเรื่องปกติที่เจดชอบอยู่แล้ว ช่วงสายของวันเสาร์ เจดได้กินข้าวและอาบน้ำเสร็จเรียบร้อย เจดก็รีบออกจากบ้านเพื่อที่จะไปที่โรงเรียน ตามนัดหมายที่โตได้นัดกับเจดไว้ เพื่อที่จะไปเล่นกับเพื่อนๆที่โรงเรียน การรวมกลุ่มของเด็กก็ปกติ วิ่งเล่นไล่จับทั่วไปอย่างสนุกสนาน จนเวลาล่วงเลยมาช่วงบ่าย ทุกคนต่างมานั่งเล่นที่ใต้อาคาร และพูดคุยเล่นอย่างสนุกสนานกันไปเรื่อยเปื่อย เราว่าไปหาที่นอนเล่นกันดีกว่า ที่ไหนวะ ด้านบนอาคารเรียนไง ข้าเห็นมีหน้าต่างลืมปิดอยู่บานหนึ่ง โตได้สังเกตเห็นหน้าต่างลืมปิดไว้ จึงชวนเพื่อนๆปีนเข้าไปด้านใน เพื่อที่จะไปนอนเล่นด้านในของห้องเรียน กะว่าตอนเย็นค่อยแยกย้ายกลับบ้านกัน ทั้งสี่ปีนขึ้นไปด้วยบันไดด้านล่าง ความซนและความสนุกของเด็กๆเวลาที่ได้เจอกัน จึงทำให้ไม่มีใครที่จะปฏิเสธที่จะขึ้นไปด้านบน เพื่อแอบขึ้นไปเล่นด้านบนห้องเรียนที่ล็อกไว้ อากาศเย็นของพื้นไม้อาคาร บวกกับความเหนื่อยล้าที่วิ่งเล่นในช่วงเช้า จึงทำให้ทั้งสี่เริ่มง่วงและอยากพักผ่อน และได้เคลิ้มหลับลงไปในเวลาต่อมา เจดได้ตื่นขึ้นมา พร้อมกับความมึนงงอย่างสุดขีด เฮ้ยตื่นตื่นตื่น ค่ำแล้วตอนนี้ เจดได้ปลุกเพื่อนๆให้ตื่นทันที ทุกคนได้ตื่นและอยู่ในสภาวะที่มึนงง แต่มีอย่างหนึ่งที่ทำให้เจดต้องหยุดนิ่ง และได้ส่งซิกบอกให้เพื่อนๆได้ดูตามตน ด้านในห้องเรียนมืดๆนั้น กลับมีผู้หญิงคนหนึ่งมายืนเขียนกระดานดำ คล้ายกับกำลังสอนหนังสือเด็กๆอยู่ โรงเรียนแห่งนี้มีครูคนเดียว และก็เป็นครูผู้ชายด้วย ถึงต่อให้มีครูผู้หญิงก็ตาม ก็คงไม่มาสอนอะไรตอนนี้แน่ๆ และอีกอย่าง พวกตนแอบขึ้นมาทางหน้าต่าง และผู้หญิงคนนี้เข้ามาด้านในได้ยังไง เพราะประตูก็ยังล็อกด้านนอกอยู่เลย ทุกคนมองดูผู้หญิงคนนั้นไม่คลาดสายตา แต่สิ่งที่เกิดขึ้นต่อไป ผู้หญิงคนนั้นหยุดเขียนกระดานดำ และยืนนิ่งไปชั่วครู่ และสิ่งต่อไปที่ทั้งสี่ได้เจอ ผู้หญิงคนดังกล่าวค่อยๆเอนตัวหงายหน้ามามองที่พวกตน พร้อมกับพูดว่า เข้าใจไหมจ๊ะนักเรียน ทั้งหมดต่างรีบกระโดดลงมาอย่างไม่คิดชีวิต และต่างรีบวิ่งออกไปจากโรงเรียนให้เร็วที่สุด หลังจากที่ทั้งสี่ได้วิ่งออกมา ก็ได้เจอกับชาวบ้านที่กำลังตามหา และได้มารวมตัวกันที่บ้านผู้ใหญ่บ้าน ก็โดนดุกันไปชุดใหญ่เลยทีเดียว ทั้งสี่ได้เล่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่ได้เจอมา จึงได้ข้อสรุปจากปากผู้ใหญ่ว่า ผู้หญิงที่ลักษณะที่เด็กๆได้เจอมา เขามีชื่อว่าครูนวลฉวี เขาเป็นครูสอนภาษาไทยตั้งแต่สมัยรุ่นปู่ แต่ได้เสียชีวิตลงด้วยโรคไข้ป่าสมัยนั้น ครูนวลฉวีเป็นครูที่มีระเบียบ และไม่ชอบที่เด็กๆเล่นดื้อในโรงเรียน จนสมัยนั้นนักเรียนจะกลัวครูนวลฉวีเป็นอย่างมาก ยังไงก็ฝากกดติดตาม กดไลค์กด Subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ เทวดาเจ้าพ่อ 3D สวัสดีครับ